มาค่ะทุกคนค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวกับข้าวปุ้นกันนะคะ อืม หมูแดงน่ากินมากค่ะทุกคน น้ำซุป ร้อนๆจัดไป คือที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เพราะว่าจะเป็นคนที่กินอาหารช้า แล้วเส้นมันก็จะอืดถูกไหม แต่มันไม่เสมอไปที่จะกินแห้งทุกครั้งหรอกนะคะ อ๋อ เส้นเหลืองอร่อยอร่อย อืม
อืม
มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มากินด้วยกัน
หมูแดง
หมูแดงอีกคำหนึ่ง อืม ตอนนี้หิวมาก หิว หิว
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น อื้อหือ ใครเห็นแล้วต้องกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียว อ่ะ หมูลวก ตามด้วยเส้นเหลืองอีกครั้ง คือพวกเส้นๆอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ กินอาหารได้เยอะนะ เพราะว่าเพิ่งไปเจอพี่หมอมานะคะ ฟันของข้าวปุ้น <laughs> พี่หมอบอกว่า น้องเหือกไม่สบายนิดหน่อย ให้ใช้ไม้ ให้ใช้ไหมขัดฟันด่วน ก็เนี่ยค่ะ เคี้ยวก็ช้า <coughs> คนพากย์ก็เสียงเริ่มหายแล้วกันเนี่ย หมุนหมุนหมุนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เพราะว่าตอนที่กินนี้ ไฟดับค่ะทุกคนค่ะ ไฟดับค่ะ ดูยังไงกินยังไงให้เพลินๆ อ้าม จัดไป เส้นเหลืองยั่วๆ ดูจากรูปแล้ว ดูจากคลิปแล้วนะคะ หิวค่ะ หิว อ้ำ อร่อย อร่อยค่ะ ก็สั่งมาจากร้านขยำยำ
โอ้
หน้าบ้านทางเข้า เอ้า ตับปลิวค่ะ <laughs>
ร่วงแล้วค่ะ ร่วงแล้วค่ะ
รีวิวจนตับปลิวค่ะ อืม อ่ะ มีชิ้นจัดไป อ่า ผักด้วย อร่อย อร่อยค่ะทุกคนค่ะ อ๋อ น้ำซุป กำลังอุ่นๆร้อนๆเลยค่ะ คือเรื่องของเรื่องนะคะ อยากบอกทุกคนนะคะว่าจงดูแลฟันของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวอะไรเนี่ย เราต้องใช้ฟัน คือมันไม่อร่อยเลยนะคะ แบบ จังหวะที่ฟันของเราไม่สบาย แต่ว่า คือ แปรงฟัน การรักษาฟัน ก็เป็นสิ่งจำเป็น ยิ่งอายุของเราเพิ่มมากขึ้น คือฟันของเรามันกร่อนได้ง่ายนะคะ ยิ่งหลังคลอดแล้วเนี่ย คือต้องดูแลให้ดีนะคะ เวลาผุขึ้นมากินอะไรก็ไม่อร่อยเลยอะ เออ แอบชะโงกดูนะคะว่าลูกเนี่ย ตื่นหรือเปล่า ลูกหลับอยู่ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้าไปในฟัน อ่ะ กินค่ะ กิน อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย